สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยว วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกแปด เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพชัย จังหวัดหนองคาย มา กราบไหว้ขอพรนะครับหลวงพ่อพระใส ก็เป็นองค์พ่อที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของ จังหวัดหนองคายนะครับ วันนี้ก็มีคนมา ทำบุญมากราบไหว้ขอพรเรื่อยๆนะครับ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับ วันนี้ฝนตก ด้านหน้าก็จะเป็นองค์ หลวงพ่อพระใสนะครับ สวยงามมากนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมสวัสดีครับ